Good morning ladies and gentlemen, my name my is Kashka Sara. Nickname name is, name is And my name is Kaida Handyai. Nickname is Vince. We, we are, are studying in, in primary six and my channel yeah. School. Nalai like Palace, King Nalai Palace, one of the famous historical attractions of Lopburi Province, 153 km from Bangkok. This palace, 360 years old, is held significant as Loboli, then known as the was the second capital after Ayutthaya in the central region at the time the 1665 to 1688 in the ETR period. Consider that ETR was not in a suitable location as it was too close to a rock river and not far from its actually making it an easy target in Wadden, so the king has another palace built in probably in 1, 1665 Probably, dense features forest mountains and wild animals which means the king love to stay there more of the time consequently the city became well developed in several aspects like economy politics culture and religions thank you and girl, i would like to memorize english vocabulary okay legacies like bronze เหลืองแดงทองแดง copper potter คนถุงของนับถือยกย่อง respect potter สป้องกันการแข่งขัน match cast ชนแชมเปี้ยนอัพแดนสแกค่าแคร์แหวนลิงช้อปปิ้งเวทีซื้อของกระเป๋าแคร์แพรกระทะและสาระนอนเซิร์เจนใช้ร์เมอสุภาพบุรุษดาพูดเมอร์คิวรีพอร์เบรีน่าจะเป็นเช่นนี้ที่ทำการประสษีโพดออฟฟิศฟิสพัฒนายาเมอร์ดี p รินซ์ครีมสนิมรัสนัทผลไม้พิซซ่แข็งสตีนักแสดงแอดทิส์ครมมสนาเคมีเหมือนสตีวูเมอรีริฟอรรีด้วยความรักแกติสักออเนอร์คัสเตอร์เลูกค้าไปฉลามตาเรเบิร์โดเซนโนสิงโตไรออนโปรเซนกล่าวถึงที่พื้นเวสจิวบิวผลิตผิดฟรอนด์บิยอนพ้ท้ไปตัดสินใจดีเทอร์มีนิแมชจินตนาการก้าหาคาริส เว่ไม่เสียหายคำอธิบาย aspiration, pressure การกระทำการต้มน้ำ custard, nation ชาติความฉลาด wisdom, custom มาเพณงนี้า a สีเ y t r a i e r e f r i เ e r a t o r ตู้เย็นเพื่อนเล่น p e r f o r โดแม้ว่าหมาป่า wolf, าย u คนโง่และดื้อปรึกษาหาหรือ custom, พาสชิปจรเต็มไปด้วยนอน r a me, red t e r m i n a l ช่วยคำที่ใช้เสียใจ respect, s e p a r a t แยกการรางวัลพลัสไซส์ขนาดไม่อยู่ขาดแอพเซนดีพลาสเมอร์แผนกกลมกองห่อกล่องพลาสติคาริสลดมะบริษัทร้านค้าเฟิร์มสเปิมน้ำกาผู้ชายอารมณ์ร้ายแบทเชมพ์ริสฮอนเ์การแสดงดนตรีอาคาค่าบสนสีโปรติสทวิสติพันยาสเปซิฟันทูบัสดิสคัสต์เถียงมีชื่อเสียงเฟรเมอร์สิชมชุดนอนยุ่งยาเดือดร้อนทราบเบิลทรแองเกรูปสามเหลี่ยมสงบสงยมฮาร์เบิรเอิร์ด Attention เอาแต่เอาใจใส่ลมหายใจเบสด้วยเพลง p r o s r e a c h y ชนรอดใจจำได้ได้คืนนี้ p ภัยใจขอโทษกล่าวโทษจทยดสกิลท to ความจริงเจ้าของที่สถานผู้หญิงแบรนด์เดอร์ด n d พนดีมากมายผู้รับเงินที่จ่ายเพยอีก d i s t r i กีไม่ยินยอมกินห่อเฟอร์เกิ้ลเพเทรนน้ำมันที่ใช้กับเครื่องยนต์เก็บเกี่ยวผู้ผล harvest is try ทีสตื่นเต้น เหม็นนัสตีควอนชูรีจำนวนปริมาณธนาคารแบงก์ฟร,รงค์เปิดเผยเคยย,ยยุสทูบรอยยค่าราคาวันสุดสัสบราววิสเอ็นทเทรนคอรับใช้ดูแลร้านกาแฟค a เฟ่เคล,คลคดินเนียวเคลสิขขอรมิสอร,ร์ดความทุกข์ยากนอกเสียจากบิสไรส์มัลติพส,ส,สโโคูณศูนย์นอฟบังคับราดับเรฟโรเเฉพาะที่สำรวจที่อิสโ s รโช w ฝั่งทะเลเล c เค e เดน รีออร์เกิยานผ่านะอวัยวะออร์เกสอาร์โรเนอร์สั่งอาร์โรเนอร์ไขยตรงข้ามสั่งของบปความอาร์ติคิอนดับเบิลสองเท้ารองเท้าชูสกูสลัดเกี่ยวอย่างเต็มที่ทีเดียว from s t r e e s back ค t r e s คนสวดำกิจกรรมแอ i ิฟอริส์รีซภาพภูมิประเทศพิเศษสเปเชียลแอสเพรสชันแอติฟอร์ความพอใจต้นไม้พลาสดีมาเรียกรรองเกี่ยวข้องคอนเสิร์ แพมเมอร์สอูสตึงดูดอาร์ติช็อส์วิฟแท้แก้อันดรูว์คนคนชิรูติดต่อกันแข่งขันครับฟิสบัสบัสพันซันเชสคิสแพนฟูริสอย่างเจ็บปวดเยสติสพอมิสสัญญามารามูสมัาเชรู ยายแก่เน,นี่ยนี่ยายขวานเอสเฟรสความจริงทเทศหญิงฟรีเมนูอาร์เอรเรนส์จัดการบริเวณบ้านเคิร์นเพลว์ราวติสท่าร้านใหญ่สเตอร์สเตอร์ฟลางความกว,าว,วา้างวิสวิสคิสดุร้ายผังใบใจ่ายเชสเอฟเฟกซ์มีผลลำต้นทรวงดังขดังมูลสัตว์มหาชนรัสตีพรัฟพิสพิสแทงแป้งฟลาอ เฟชร์ขนนกหน้าอกเบสฟสฟสตะกลัวแดงการแบ่งดีฟอร์เชนอีคไร์เฟชความเท่าเทียมการอารมณ์ขันฮิวเมอร์พังเกลหิวสิวครับเพิ่นสตอักเกิลดินลนสวดมวลเพย์ดีเรชักช้าพิจารณาครนเนองเซคอเิรได้ชัยชนะสะ ฟาร์เฟอร์คับเชิญผู้บังคับเรือหน่วยของเนื้อเซลล์ดิเพสน้ำป้องกันตัวบัวโรเชสทรสหายกระหายกระจายเปรตสเปสสเปสระยะว่างวิธีทางมียินยอมหัวหอมอันยืนแพทเชิญการเดินทางเช่าจ้าง hire restore บันไดความร้อนใจ as a d ส r e s s address for ferries เทพพยาเทพ ยาดาความสดชาร์เฟสเฟส,สแป้งคล้ำน้ำคว่ำอัฟร่ายเกาว์ชิมเฮาด้วยวิธีใดก็ตามมีหนาเพรสรีเซปเรสเลื่นดินปปืนดิปืนกันพาวเดอร์ฮาร์เวริร,เวร์ถท่านีถ้าเรือหน,นีขึ้นลมสมัยนิยมแฟชั่นอิสเปรชั่นการแสะดงสีชมพูพิงค์ Thank you for your advice and attention